หนึ่งในหมื่นหญิงราชบุรี หกสิบสอง ปี หัวใจอยู่ด้านขวา วันนี้ค่ะ ห้า สิงหาคม นางมาลินมาลัยทอง อายุ หกสิบสอง ปี ชาวราชบุรี อยู่กับสามีมีอาชีพทำการเกษตร เก็บหน่อไม้ที่ปลูกไว้ไปขายที่ตลาดศรีเมืองราชบุรี และเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านด้วย จากการที่ได้พูดคุยกันของเพื่อนบ้านค่ะ ทำให้ทราบว่านางมาลินมีหัวใจอยู่ทางด้านขวาของร่างกาย ซึ่งตามปกติแล้วชีวิตมนุษย์ทุกคนนั้นจะมีหัวใจอยู่ทางด้านซ้าย ทำให้หลายคนที่ทราบข่าวต่างแปลกใจและไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นไปได้ นางมาลินกล่าวว่าตอนที่รู้ว่าหัวใจอยู่ด้านขวานั้น เป็นช่วงที่ไม่สบาย อายุประมาณ สิบ ขวบ แม่ตามหมอประจำตำบลมาฉีดยาให้ พอหมอตรวจร่างกายและหาหัวใจทางด้านซ้ายไม่เจอ และใช้เครื่องตรวจไปมาอยู่นาน จนมาเจอหัวใจด้านขวา ต่อมาค่ะแต่งงานได้ สอง ปีก็ต้องมีการผ่ามดลูก เพราะว่าเป็นเนื้องอก โดยหมอค่ะก็พาขึ้นไปชั้น สี่ ตรวจคลื่นหัวใจ จากนั้นไม่นานค่ะก็มีหมออีกคนมาพาตัวไปตรวจคลื่นหัวใจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าร่างกายผิดปกติ มีหัวใจอยู่ทางด้านขวาแต่ก็ไม่ใช่โรคร้ายค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะมีหัวใจอยู่ทางด้านขวานะคะ แต่ว่าก็ทำงานได้ปกติเหมือนคนทั่วไป ก็ง่วงนอนตอนกลางวัน แล้วก็กลางคืนก็จะเก็บยอดมะขามไว้ขายตอนเช้า เพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่ร้อน แล้วก็นอนหลังเที่ยงคืนค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ได้มีผลกระทบกับร่างกายแต่อย่างใด แม้อายุ หกสิบสอง ปีแล้ว ทั้งนี้ค่ะ คนที่มีหัวใจทางด้านขวาหรือว่าอวัยวะกลับข้าง ก็พบประมาณ หนึ่งใน หนึ่งหมื่น คนเท่านั้นค่ะ